อ้าวเรียบร้อยกูไปก่อนละเจอกันเด้อไอ้กูอายว่ะกูเล่นอย่างงี้
ก็บอก
เมื่อผมสุ่มแบกชั้นโลกแต่แบกไม่ได้ก็เลยหนีออกตี้มาเลย แล้วก็จะหาตี้ใหม่แต่กลายเป็นว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมว่าผมขอหาตี้ใหม่กันไปขอเจอตี้แบบสาวน้อยหน่อยเว้ย นั่งอวยกันไม่หยุดเลยเว้ย อ้าวกูมาตี้เมื่อกี้ทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ยกูมาตี้นั้นกูอายคนโอ้เดี๋ยวให้ตี้นั้นเลยกัน มาจัดอันดับเปิดไมค์
โอ้ยเจอสามรอบ
มันเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่าเนี่ย
มาเล่นเลยงั้นน่ะ
ก็เลยเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ละเหี้ยอะไรของกูวะเนี่ยทำไมเจอแต่ตี้หนีวะเนี่ยเดี๋ยวตาเนี่ย
ก็
พี่ชื่ออะไรนะพี่
กูแบกเอง ผมบอกครับ
ใช่
ผมชื่อ สเกลครับ
เดี๋ยว
เพื่อนเรียก skeleton ครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เองเป็นโครงกระดูกไว้เนี่ย
<laughs> มาเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นแล้วนะครับ
ใครลงก็เออกูไม่ลงอ่ะ
เตรียมเป็น skeleton ได้เลย
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับนิดเดียวโอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียวประมาณ3ตี้
นั่นไปแล้วหนึ่ง
ยิงดาวไปแล้วตัวนึงนะ ข้างในอ่ะ
โอ้ ย
นิดเดียวครับอย่าตื่นเต้น
เออ
ตลกกว่าเพิ่ม
เพิ่มเฮียอะไรกูชื่อปื้ม
<laughs>
แม่งตอนแรกกูไป
Double kill.
โอ้กระสุนหมด
พา พี่พัก
Triple kill.
โอ้
ภาคใต้
กูขังแม่งเลย
กูว่าทำไมพี่เขาปิดไมค์กูรู้แหละ เอ็น <laughs> นี่กูว่าแหละ
ไอ้พี่ขังตัวอะไรไว้อ่ะ
ผมตกใจครับเมื่อกี้ตะขาบเข้าห้อง
อ๋อ เออ
ไง
สวยครับกับล็อบบี้ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ผมใส่ผิดสีครับเมื่อกี้ต้องลืมว่าต้องใส่สีน้ำเงินครับ
เอ้า
โอเคครับเอาครับ
ตัวเองใส่ไม่ตรงวันไง
ใช่ครับ อันนี้เปรตปะครับชุดมันคล้ายๆเปรตอะ
ตรงตรงครับตรงตรงไม่ได้เปลี่ยนพี่มึงก็คงบอกว่ามึงเขียนภาษาไทยไม่เป็น
อ๋อทุง
ไอควายมันคือลูกเล่นโง่จังเลย
ใจเย็นครับใจเย็นคนไทยรักกันสิครับถ้าไม่รักกันแล้วใครจะร้องเพลงชาติไทยล่ะครับ
ไม่ใช่ลูกเล่นเหมือนกัน
ประเทศไทยรวมและเนื้อ
โอ้
อย่าร้องเลยสัตว์เราเหมือนคนเขมร
จริง
ควายคน
เออ
ตามพ่อ
ควาย
ชาติไทย
เออ
คนเขมรที่มาอยู่ไทยไง
มึง
บนหัวผมครับ
เต็มปะเนี่ยกูว่ามึงเป็นเขมรมาอยู่ไทยแน่เลยเหี้ยนี่บุกรุกแดนกูอะ
จริงครับผมก็ว่าอย่างนั้นเลยครับ
หลุดเลยสัตว์
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ว่า
ประเทศไทย
หน้าผมเต็มเลยครับ
เรื่องชาติไทย
อึ้งครับ ผมโดนครับอึ้ง
เป็นประชารัฐ
เขาเรียกมึงว่าไงไอ้อึ่ง
ประไทยไงทุกส่วน
เขาเรียกมึงว่าอึ่ง
อึ้ง
ต้องคงไว้ได้ทั้งมวล
อึ้งครับ
ยิงมันเร็ว มาแล้วเนี่ย
ด้วยร่วมไม้หลักสมัคร
พออึ่ง
อึ้งครับ ผมโดนครับอึ้ง
ขอ
ไทยมีหลักสงบ
ไอ้อึ่งกูขอมึงเถอะ
เอกราช
ไอ้อึ้งกูโดนอึ้ง
Double kill.
โทษครับ
ไอ้เหี้ยเขาตายกันหมดแล้วมันร้องเพลงชาติสบายใจเลย
จริงใจเย็นครับผมชุบเองครับ
ไทยมีหลัก
จะเลยนะตีกู
แต่ถึงโลกไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเรือทุก ชาติไปชาติ
อะไรมึงอ่ะร้องเพลง
ลองผิด
อะไรวะ
ผิดเลยเหี้ย
เฮ้ยเต็มเลยครับ
เต็มเลยสองตัวป่ะพี่
ไม่หมายถึงส้วมมาเต็มครับ ไม่รู้ใครไม่กดชักโครกครับ
จังหวะช่วยเหี้ยกูเอาจาก ได้ไหม
สองสอง
Quadra kill.
มีบอททั้งผมลงไม่ถึงอ่ะ
โอ้
ผมลง
มันเอาผมแล้วครับ
เอาเลยเหรอครับ
ครับ
ทำใจดีๆนะครับงั้น
ครับผมโอ้ยผมโดนเข้าหลังครับโอ้ยเสียว
เขาบอกเขาเซลไอ้เหี้ย กูหลุดเลย
โอ้ย
เหี้ยกูว่า เฮ้ยโหลครับเบาๆครับพี่
มันเยอะครับมันเยอะ
เหมือนเขาจะเสร็จเลยไหม
ช่วยดีครับ
โอ้ยพี่จ๋า ครับเจ็บแก่
อ๋อ
กูชอบว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยนกเซลครับพี่ตา
เรื่อง
ร่วงครับ
ไม่ไปแล้ว
Killing spree.
หมดสิ้นกำลัง
Killing spree.
ผมเบื่อพวกอยู่ด้านบนว่ะ
เดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้าเอ้ามึงเกิด
เออ
คือเกิดวะ
ว่าแล้วมึง
เปิดมาดิ
ไอ้เงี้ยอะไรเงี้ย
<laughs> คำคมสมัยกูเป็นสกอย
Killing spree.
เอ้าเคยเป็นสกอย
โอ้ย
เออดิ
อยู่หัวปะ
ไม่กูไม่แบบตบแบบ
Killing
แค่แบบ
สวย
spree.
หมด
การเสี่ยว
โอ้ยเมาค้าง
เฮ้ยเขาฆ่าไม่อยู่เลยนะเนี่ยไอ้เงี้ยกู
ก็เอาตัว
โอ้กระสุนจะหมดแล้วอึ่งสไนจะกระสุนสไนจะหมดอะอึ่ง
ข้างหลังกูก็มี อยู่115 อันน่ะเอาปะ
จริงไหมเนี่ย
จริงเดี๋ย
แน่นะ
แน่ดิ
ไม่ยั่วนะ
เริ่มเอาไหมแบ่งได้
เอา วิสไน มีสไนมาชุบเพื่อน
รถมา พี่ เอาสาม ไอ้เต้หน่อย
สวยครับสวย โอ้กระตุกว่ะ
อุ้ยตรงนี้สองคนเร็วมา
โอ้โหโอ้โห
ร่วงแล้วหนึ่งร่วงแล้วหนึ่ง
โอ้ยเสียงซ้ำกู
โอ้ย
ร่วง
เขาเล่นตึงจังวะ
อึ่งกระสุนสไนหมดอ่ะอึ่ง
มาดิมามีเยอะ
เขาเรียกมึง
<laughs>
พี่ชื่อคังโคก
แล้วอึ่ง
นี่ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูขับ
อยากได้สไนอีกกระบอกอ่ะอึ่งมันมีแค่คาเนี่ย
อะไรไม่ให้ไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย
มึงก็ให้เขาสิเขาเล่นได้น่ะ
เออ
<laughs> สวยเอิง น่ารักน่าชังจริงๆ
ไว้ก่อน
<laughs> ไอ้เหี้ย
แล้วอึ่งไปชุบเพื่อนละอึ่ง
วงมันแรง
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยทีไม่มีความแบบ เป็นห่วงเพื่อนเลย
คือกูเสียวท้องน้อยอ่ะตอนเขาชมกูมันรู้สึกแปลกๆกูไม่ชอบ
<laughs> มึงเสียวทำไม มึงเป็นเกย์ป่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่กูล้อเล่นกูล้อเล่นกูไม่ค่อยชอบให้ผู้ชายชมเนี่ย
อึ่งหวั่นไหวอ่ะอึ่ง
ไม่ใช่ไอสัตว์กูมันรู้สึกแปลกๆกูจะหลุดไอ้เหี้ย
อึ่ง
ไอ้หลัง
อุ้ย ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
อ่าอ่าอ่า ปืนยิงยาปืนยิงยา
ชุบได้ปะ
ยัง
โอ้โหใส่กระสุนอยู่ เจาะไอ้ว่าขาเลย
อุ้ยเขาเล่นเวอร์อ่ะมึงดูดิเขาได้18 คิวแล้วอ่ะ
โอ้ อ้าว
<laughs> โดนลัด <laughs>
ไอ้เหี้ยคามันกระสุนหมดไวจังวะ
ปาตูด
เฮ้ย
ตายตายตายกูจะได้เอาสไนกู
โอ้ยเขายิงดาวหนึ่งแล้วมึง อุ้ย เวอร์
เป็นไงอึ้งเป็นไงอึ้ง
เนี่ย
มีเมียยังพี่ผมชอบเลย
อะไรวะ
ไม่โหดว่ะ20คิวอ่ะ
โอ้น่า